ฮาแต๊ะเอียจะมาจัดเต็มแล้วค่ะ มาค่ะมา เข้ามาหน้าจอกันเลย
ไม่พูดเยอะค่ะ เดี๋ยวเนอ
เพลงอะไร
ผู้สาวขี้เหล้าจ้า ให้สุราเยียวยาใจโซ จัดชุดโตงานนี้เฮาจะ เลี้ยงส่งกับการจากไป ของคนไม่รักดี เป็นคนขี้เมาตั้งแต่เรื่องของเราจบลงไปขอเสียงคนอกหักหน้าตาดีหน่อย เฮ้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  ถือหักหลังน้ำตาพังยาวยาวเจ็บปวดร้าวไอ้หักเขาผู้สาวเก่าจึงต้องทำใจ ย้อนว่าฮักอยากได้ยังก็ป้าเค้นให้แต่ว่าฉากสุดท้ายไอ้มีคนไม่เจ็บเดเดินเซมาหาเสียวขอเพียวเพียวเอาจักจอกเพื่อสิลืมคนหลอกเทือเขาใด ให้สุราเยียวยาใจโซ่จัดชุดโตงานนี้ห่อใจเลี้ยงส่งกับการจากไปของคนไม่รักดีว่าไงอะเมื่อก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนขี้เหล้าก็ย้อนผู้บ่าวเปลี่ยนผู้สาวทำไมฮักพังตำแก้วตำแก้วตำจอกมาถูกอายแล้วมันก็เลยเป็นไล่ตาปิดฉากความฮักพังพังด้วยน้ำเมา เขาบ่แม่นพ่อและนะบ่คือแม่สิไปเคียยังน้องลาอย่าปล่อยให้พิษสุรามาทำลายชีวิตของเจ้าปล่อยคนที่เขาทิ้งขว้างให้ไปตามทางของเขาหลายคนที่ยังฮักเจ้ายังมีอยู่ ไปบอกมืออ่ะบอกมือไว้เฮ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 ้ เดินเซมาหาเสียวขอเพียวเพียวเฮาจักจอกเพื่อสิลืมคนหลอกเพื่อเขาใด ให้สุราเยียวยาใจโซ่จัดชุดโตงานนี้เฮาใจเลี้ยงส่งกับการจากไปของคนไม่รักดีว่าไงอะเมื่อก่อนเป็นคนแสนดีมาวันนี้เป็นคนขี้เหล้าก็ย้อนผู้บ่าวเปรียบผู้สาวทำไมฮักพังตำแก้วตำแก้วตำจอกมาถูกไอายแล้วมันก็เลยเป็นไล่ตาปิดฉากความฮักพังพังด้วยน้ำเมา ปิดฉากความฮักพังพังด้วยน้ำเมา ขอบคุณค่ะ
ดุเดือดเลือดพล่านนะครับรอบนี้รู้สึกว่าทุกคนจะมีความกังวลกับการต่อสู้เพราะงั้นมีอะไรงัดออกมาใช้กันแบบว่าสุดๆตั้งใจฟังคณะกรรมการครับ
ดูกังวลจริงๆอย่างที่บอกค่ะแล้วก็อย่างเรื่องเสียงร้องเดี๋ยวให้พ่อแล้วก็พี่โอ่งพูดนะคะแต่วันนี้จะขออนุญาตถ้าจะไปต่อต้องทำการบ้านเรื่องจังหวะการเต้นด้วยตอนโซโล่เต้นถูกจังหวะแต่พอตอนร้องเนี่ยเต้นไม่ถูกจังหวะเลยไม่ว่าจะเป็นการเดินถ้าเดินให้มันตรงจังหวะปักปักปักตามเสียงกลองถ้าฝึกตรงนี้ได้ทุกอย่างจะ perfect มากสู้ๆค่ะ
ขอชื่นชมลูกสำเนียงเสียงเอื้อนเอ่ยพลังเสียงหนูดีแต่เรื่องรู้สึกมันจะอ่อนล้าไปนิดๆแต่ก็โดยรวมแล้วก็ขอให้
ตอนแรกขึ้นมาก็เกริ่นมานิดนึงก็เพี้ยนนิดนึงนะคะอาจจะช่วงช่วงตอนพูดแต่ว่าพอช่วงที่ร้องไปก็เพิ่มความสนุกสนานหน้าตาได้หมดแล้วก็อาจจะกระแทกกระทันเพราะความที่เราร้องเพลงว่าขี้เหล้าประมาณนั้นแล้วก็เลยใส่อารมณ์อ่ะเอาใจช่วยแล้วกันค่ะ
ค่ะน้องแต๊ะเอียนะคะพี่รู้สึกว่าวันนี้ น้องดูกังวลอีกแล้วนะคะแต่โดยรวมแล้วก็ก็ถือว่าโอเคนะคะสนุกอยู่ค่ะเป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ
แต๊ะเอียนะครับเข้าใจอยู่ว่าเป็นการ entertain อยากจะมี detail ในการนำเสนอนะความคิดอย่างเงี้ยดีเลยการ entertain ถูกต้อง แต่ว่ามันเป็นการ entertain เฉพาะกลุ่มในผับเท่านั้นนะครับโอเคสู้ๆครับผม
หลายคนนะหลายคนในรอบสองเนี่ยจากความสดใสสายตาดูมีกังวลขึ้นมาทันทีมันเหมือนกับกดดันใช่ไหมกดดันมาก
กดดันค่ะแต่ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ารอบ ถ้าคุณมีฝีมือ ถ้าคุณไม่ได้ชนะ ลิปลีเรคคอร์ดของผมยินดีต้อนรับครับผม
พูดอะไรไม่ได้เพราะผมเป็นคนขี่เหล่าแล้วครับผม ไปบ่รอดแล้ว
โก้เป็นไง
ดูแล้วรู้สึกสดชื่นค่ะเจริญหูเจริญตาเพราะเขาเขาดูมีเสน่ห์ในเวลาที่เขาร้องเพลงแล้วก็เสียงดีมากค่ะชื่นชมเป็นกำลังใจให้นะคะ
นี่คือจุดเด่นของคุณน้องตัวเองคุณมีเสน่ห์เสน่ห์ของคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสขึ้นมาแน่นอนแล้วฮะติดต่อคุณได้ที่ไหน
เฟซบุ๊ก ชื่อแต๊ะเอียนะคะเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ แปด แปด สี่ ศูนย์ เก้า ค่ะ
เอาละฮะฝากอะไรไปถึงเพื่อนๆที่ร่วมแข่งขันในวันนี้ครับ
ทำเต็มที่ให้สุดค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
สู้ๆ